คำวัดโดยพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตเรื่องพระประธาน พระประธานคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ พระประธานถือกันว่าเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า คล้ายกับพระองค์ประทับเป็นประธานในเวลา ทำสังฆกรรม หรือในการทำกิจของสงฆ์ หรือในเวลาที่พระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาเข้าเฝ้าตอนทำวัดเช้าเย็น เมื่อเอ่ยถึงคำว่าพระประธานปกติจะหมายถึงพระประธานในโบสถ์เท่านั้น แต่ปัจจุบัน นิยมเรียกพระพุทธรูปที่ประดิษฐาน ในวิหารบ้าง บนศาลาการประเรียนบ้างว่าเป็นพระประธานเหมือนกัน เป็นแต่ว่าเพิ่มคำให้ชัดเจนลงไปว่าพระประธานในวิหารพระประธานบนศาลา วิทยุชุมชนท่าทองใหม่ตั้งใจสืบสานวัฒนธรรมไทย